อยากจะปะทะอ่ะ โนกูสักนัดปะอ่ะสรุปจะวัดปะอ่ะอยากจะโดนสักหมัด
สวัสดีครับพบกับเนียเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ final เรามาดูบรรยากาศน้องๆว่าพร้อมกันหรือเปล่าครับในรอบ final นี้
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไง top สามไหม
คิดว่าคิดว่าจะติด แต่ผมมองว่าไม่น่าจะติดแชมป์ เพราะว่าแต่ก่อนแบบน้องๆอาจจะเล่นเยอะกว่านี้ อันนี้เริ่มเล่นน้อยลง อันนี้คือแบบพูดตรงๆกับคนดูแล้วกัน คนดูก็ไม่ต้องคาดหวังมาก ต้องรอให้น้องๆมันล้มอีกรอบนึงอะเดี๋ยวมันจะรู้สึกพูดคุยกันว่าเออในมุมมองของน้องของน้องๆอะเขาจะรู้สึกยังไง อาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมอาจจะคิดว่าพักผ่อนสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเออ คุณมิล่าครับ
มาอีกแล้ว
ความรู้สึก final ครับ
อาจจะติด top สามครับแต่ว่าแชมป์ก็ก็หวังเล็กๆนิดนึงไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นครับเอาคะแนน พี เอ็ม จี พี อย่างเดียวครับที่หวัง ครับผม
คุณอาทีเอลครับ
ครับ
ผมน่าจะได้ยินสิ่งที่ผมถามเมื่อกี้แล้วครับคิดว่าจะจบแชมป์ไหมหรือว่าคิดว่าอะ top สามไหมอะไรเงี้ยมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
อืมไม่ค่อยมั่นใจว่ะป่วยวันเนี้ยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ความมั่นใจของคุณวันนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
นี่มาก่อนเดี๋ยวค่อยแก้พรุ่งนี้ถ้าวันนี้พัก อะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดู
ตัวมันเองยังไม่มั่นใจเลย
เออก็รอดูไงเดี๋ยวดูยิงทะลุ smoke เขาทำไงกัน ลองฟุกมึงทำได้แบบกูเปล่า ทำทำได้แบบกูเปล่าที่แบบเนี่ยจนยิงจนได้จนแบบเขาลองกูมึงเห็นอะไรเนี่ยเนี่ยมึงเห็นอะไร
ดูดูได้ที่ไหนอันเนี้ยคลิปเนี้ย
ดูได้ที่เพจนูซี่ฮะใครสนสนใจเนี่ยที่จริงผมจะทำคลิปแยกนะแบบสอนสุ่ม smoke อ่ะแต่โค้ชบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ เดี๋ยวอะไรนะก๊อปปี้ไม่ได้ของเนี่ยก๊อปปี้ไม่ได้
ตอนแข่งมี
อันเนี้ยเพจไหนอันเนี้ย
เดี๋ยวนี่เพจมีล่าครับก็อันนี้ก็แค่ถ่ายดูมือครับเดี๋ยวยิงทะลุ smoke เดี๋ยวเขาลองร้องกันคือจริงๆอะผมเห็นนะ แต่ผมไม่พูดผมแบบไม่ยิงเฉยๆคือแบบเอ็กซเรย์เลยคือแว่นผมนี่เอ็กซเรย์นะแต่ผมไม่ยิงเฉยๆเดี๋ยวโดนแล้วเขาจะหาว่าโปร
ผมจะบอกว่าไอเฮงอ่ะที่มันไม่สุ่ม smoke เพราะว่ามันเป็นคนที่ขี้เหนียวกระสุน
แล้วมันก็ชอบปล้นกระสุนผม
ใช่ เอาครับคุณโลแกน เราได้สัมภาษณ์ทุกคนแล้วครับ เหลือแต่คุณครับ
มั่นใจไหมก็มั่นใจครับ แต่จากฟอร์มการซ้อมหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา อยากจะบอกมั่นใจมากๆครับ
ที่หนึ่งหมด
ใช่ครับ ที่หนึ่งจากท้ายตารางเฮียเละเป็นขี้เลยไม่มีสักวันที่เล่นดี
ร้องไอ้เหี้ยให้กูแบกคนเดียวมากกว่าใช่ แบกกูมากนะเท่านี้ถ้ากูไม่ยิงก็นั่นแหละตามนั้นแบกกูด้วย
หลังจาก final ผมจะมีการลงเก่งแบบโปรใน สามร้อย วิซีซั่นสองฝากคนดูไปติดตามดูด้วยนะครับ
ก็สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมไม่อยากให้คาดหวังว่าเราจะเป็นแชมป์ประเทศ เพราะถ้าเราคาดหวังเราจะเราอาจเสียทั้งแชมป์ประเทศแล้วเราก็จะเสียตัว World ด้วยถ้าเราเล่นไม่ดีผมอยากให้เล่นแบบแค่คิดว่าเราเล่นให้เต็มที่ที่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ทั้งตัว World ทั้งแชมป์ประเทศ
หนึ่งสองสาม
เอเสู้
แล้วก็ชับพื้นที่เข้ามานี่ไงจีนาไปได้ทางของ mela เพิ่มอีกหนึ่งครับ เอาแล้วครับผมบุรีรัมย์จะปิดได้ของอินฟินได้หรือเปล่าแล้วออนไลน์เดวิดโฟครับไปได้กอทันนี่น้องดาวอีกหนึ่งเหมือนกันเก่งโต้ได้ mela แล้วจังหวะนี้โดนเทไปออนไลน์เดวิดโฟจะลากไปได้ไหมลากไปได้ด้วยครับผมสำหรับโลแกน เอาครับผมเหลือสองคนที่ยังเล่นได้สำหรับ The Infinity เสีย mela ไปแล้วก็ทันนี่น็อกดาวน์อยู่โลแกนได้ จี ไนน์ เพิ่มมาอีกหนึ่งเหมือนกันกลายเป็นว่าบุรีรัมย์กลับมาเสมอ สองสอง กับทางด้านของ The Infinity ครับ
นั่น
แล้วกำลังจะดึงกอตทันนี่ขึ้นมาฮะ
เอาแล้วแล้วมาเลือกปะทะแบบนี้อาจจะเสียหายทั้งคู่หรือเปล่าแล้วเนลูกนี้ของเวลมอสเหมือนจะตรงอยู่นะนูซี่นอนอยู่ด้วยแล้วข้างหลังเปิดอยู่โอ้โห
โอ้ เฮ้ยเรียบร้อยเมล่าครับผมแม่ใครจะไปคิดครับว่ามีทิ้งไว้หนึ่งเหมือนกันแล้วไดเข้ามามุมนี้โลแกนออกมาเก็บงานก่อนเลยครับบุรีรัมย์เหลือสองคนครับ
แล้วโดนล้อมแล้วหรือเปล่าก็สำหรับทางด้านของบุรีรัมย์เมล่าเหมือนจะได้ยินแล้วควักแกเนตลูกนี้มา คว้างออกไปแต่แหมหน่วงเวลาไว้นานไปหน่อยฮะไม่ถึงทางด้านของ จี ไนน์
ใช่ครับผม
เนี่ยเลยยังเต็มอยู่ว่า จี ไนน์ กับออนไลน์ ยี่สิบสี่ครับผมมารอนจนได้ครับผมจบอันดับที่สามไปสำหรับเบคอนไทม์
ใช่ครับผมก็เป็นเกมที่ดีที่สุดของเขาครับเบคอนไทม์วันนี้แล้วเหยียบซะเลย
เฮ้ย โอ้ย
นี่ไงเหยียบสองไหมแม่เหยียบสองไม่ได้ครับผมแม่ไม่งั้นนี่
เฮ้ย
เป็นช็อตแบบว่า the best เลยนะ
เพชรเลยแล้ววันนี้
สเปรย์ไปสเปรย์ไปนอนไม่ทันเอาครับผม
เรียบร้อย
two
สองต่อหนึ่งหรือเปล่า
two on one เหรอ
โอ้แล้วกำลังจะชุบกลับขึ้นมาสามคนครับผม The Infinity
โอ้โหแบบนี้น้องบีมทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ฉีกไกลไปหน่อยฮะสำหรับน้องบีม
ใช่ครับผม เอาแล้วครับผมที่ Infinity กำลังจะเก็บไก่ในเกมนี้นะฮะดูฮะจับคู่กันมากลายเป็นว่าสี่ต่อหนึ่งครับผมน้องบีมเหลือผู้เล่นเป็นเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายของ
ใช่ครับ
อาร์ คิว ครับ และไหลเข้ามาได้หรือเปล่า
แล้วเรียบร้อย
ได้หรือเปล่าเรียบร้อย The Infinity
The Infinity
นี่คือ warm แทนน้องๆใช่ปะ
อืมเดี๋ยวน้องๆแบบเรียกตัวอย่างเงี้ยทำไงอะ
ต้องต้องเตรียมพร้อม
ใช่
ว่าไงนะว่าไงนะเทน
เอาปัก
โอ้แป๊บนึงดิวอร์มอยู่น้อง
ฮะ
คิดว่าเป็นไงบ้าง
คิดว่าทำเต็มที่เหมือนเดิมครับว่าทำได้วันนี้น่าทำได้หวังแค่ top สาม top สาม แต่วันนี้น่าจะได้ top สามนะ
นูซี่ว่าไงบ้าง การแข่งวันนี้คิดว่าไงบ้าง
ไหวไหว ไหว เดี๋ยวขอ
ที่หนึ่งไหม
ผมคิดว่าอาจจะทำได้นะยังไม่ล้างหน้าเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อน
คือซีซั่นนี้นูซี่ไม่เอา เอ็ม วี พี ใช่ปะ
ให้น้องดีกว่าให้น้องยิง
อ่า
ผมจะคอย support น้องๆ
มีบางคนบอกว่าเห็นการเล่นแล้วเมื่อวานก็คือนูซี่ไม่ยิงเลยคือนี่คือตั้งใจให้น้อง
ก็คือ ใช่ก็ผมย้ายตำแหน่งมาเล่นปิดหลัง
อ่า
กับกอตตานี
ผมมาละ ติดเกมไปนิดนึง โอ้ดูจากความพร้อมแล้วพร้อมสุดๆนะครับกินก๋วยเตี๋ยวครับเรือน้ำตกพร้อมมาก
พร้อมมาก อืม
เฮ้ยปักว่า
อะไรคนคนจะกินก็ถ่ายนอ
คนเขาเรียกตัวแล้วไม่ไม่เอาปลั๊ก
ไอเนี่ยเราเรียกตัวไปก่อนไปเราเรียกตัวว่ะ
ครับ
เออ อ่าเป็นไงบ้างตอนนี้
หืม
วันนี้คิดว่าเราจะทำได้ที่หนึ่งอยู่ไหม
ถ้ายังเล่นเหมือนเดิมอยู่ก็ได้แต่ผมว่าเราไปเอาที่หนึ่งวันสุดท้ายดีกว่า
ให้ลุ้นอีกแล้วเหรอ
อืมไปเอาที่หนึ่งวันสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวที่หนึ่งสามวันติดมันจะ
เกินไป
นั้นเกินไปให้มันเกินไป
น้องคนสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยคิดว่าไงบ้างครับวันนี้ของเรา
คิดว่างั้นแหละ ผมรู้ว่าเราจะอยู่ที่หนึ่งตารางเหมือนเดิม แล้วเราก็จะจบที่หนึ่ง
คือเต็มที่
เต็มที่แน่นอน
เพื่อคนดูเอ็ม
ครับ
วี พี ไหม Grand Final เนี่ย
ไม่รู้ครับ ดูสภาพจากวันนี้เล่น ที ดี เอ็ม โดนตบยับเลยยิงไม่โดน ตาแรกไม่ไม่ต้องสนใจนะถ้าผมยิงศูนย์
พูดถึงวันนี้หน่อยวันนี้คิดว่าไงบ้าง
วันนี้เหรอ ตัวอินฟินเองไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เพราะว่าถ้ายิ่งประคองยิ่งเล่นดี คะแนนมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าอินฟินประคองได้ก็คือได้ทั้งอาจจะได้แชมป์อาจจะได้ทั้งตัว global เลยด้วยใช่
แล้วสรุปเรามีตั๋ว
โอเค
เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะทำได้ไหม
หนึ่งสองสาม
เอาละครับจังหวะจะรับนูซี่น้องบีมจากฝั่งจันวีตรงนี้ครับอุ้ยคันหนึ่งบีมมาหลังบ้าน
น้องบีมเข้ามาทีหลังแต่ว่าสร้างความเสียหายให้ทางด้านนูซี่ได้เยอะกว่าโดนสเปรย์มาข้างหลังแล้วนายต้องนอนไปก่อนแล้วระเบิดลูกนี้หานูซี่หลบอีกหนึ่งมุมมาแล้วนูซี่ปาเข้าบ้านมาจังหวะนี้ยัดไส้โดดมาพอดีปึ้งเรียบร้อยครับผมน็อกดาวน์ของอาคิวครับ
แกเล่นเก่าเหลือเกินยาเยอะไม่ต้องปั๊มในจังหวะแรกครับคุณเฟรม
กล้าเล่นมากพี่ดิวไม่โลก
แล้วดูจังหวะที่เข้ามาเคมครับอาคิวมีปัญหาหรือเปล่าเจอทางฝั่งตัวอีพีจะปาไฟห้องน้ำมาระเบิดหล่นบีได้นูซี่มาหนึ่งน้ำบีดอทช็อตน้ำบีได้มาสองเพื่อนห้องน้ำอีกหนึ่งเพื่อนห้องน้ำจังหวะสุดท้ายออกมาปาดเอาอินฟินิตี้
ยัง
ยังเหลืออีกหนึ่งโลแกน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 จอบช็อตตับช็อต
เอาละฮะสร้างความเสียหายทั้งคู่เลยแลกกันไปแบบไม่คุ้มค่าอย่างด้านหนึ่งเบวี่ส่งทางด้านเซเบลเกไปรัชนายโดนน็อกดาวน์เป็นคิวฟีดดีเลยนะถือว่าอินฟินพื้นที่เล่นแล้วกักสองสองนี่คือผลเสียของการกักแล้วมาช่วยเพื่อนเกือบไม่ทันนะครับ
ต้องชมจังหวะแรกครับนูซี่ใจจัดจัดไม่ปั๊มยาในดอกแรกแล้วดู โอ้โหเปิดไปก่อนตรงนี้มีตั้งแผนแน่แล้วตัดภาพมาทางฝั่งเบคอนน็อกไปสองดีทูอีกับไอร์น็อกไปแล้วแล้วตัดภาพมาเอิร์นี่ด้านหน้าน็อกโลแกนไปหนึ่งมีนูซี่อยู่ล่างเดินเอิร์นี่เดินใส่เอิร์นี่เดินแรงลงมาแล้วขวาเปิดจบสิบหก
เมล่าเขาขออยู่แล้วจังหวะเมื่อสักครู่นี้นูซี่เจ็บนะท่านผู้ชมมาสิบห้าศูนย์คิวอยู่แล้วไกลมากๆเลยเมล่าโดนน้องจากนายน้อยไกลๆบุรีรัมย์ยังไงผมยังสติลอะไรอยู่กับผมมาที่สี่น้องบีมไหลออกจากเกมไปแล้วฮะเอ้ยเป็นน้องดาวเท่านั้นนายน้อยออกจากเกมไปก่อนน้องบีมโดนซ้ำออกจากเกมอินฟินปิด อาร์ คิว จบสิบสองแต่มีหกคิวด้วยกันครับเกมนี้
ชาร์เปอร์บุรีรัมย์ทั้งคู่คุณเฟรม
ใช่ครับผมแมคโคโดนเก็บไปแล้วซ้ำซ้ำออกจากเกม วงมันหนีสุดจริงอะพี่ดิวฮะวงมันดีสุดดีสุดแล้วสแปมเหลือเชื่อนูซี่โดนด้วยนูซี่เกือบได้น็อกดาวน์ท่านผู้ชมมาแล้วไอโดนน็อกเอ้ยวินทอเลนเอาอีกแล้วแล้วนูซี่เก็บ
สาม
คิวฟีดีเลยฮะท่านผู้ชม
เหลือเชื่อนะแล้วตัวนี้เกครับแต่จะเปิดออกมาแล้วเอ็มซีจอดเอ็มซีคิโร่เคาะมาจากนูซี่ตรงนี้ โอ้โหเอ็มสิบหกครับเมื่อกี้ขาขาดเป็นหนึ่งเหมือนกันล่ะคุณเฟรม
ใช่ครับผมแล้วแบบนี้ เอฟ ดับเบิลยู ขึ้นไม่ได้นะครับวงกำลังจะบีบตูดมาอินฟินหกคิวไปแล้วท่านผู้ชมมาเกมนี้ข้างหลังคอนเซ็ปต์เนียนอยู่นานเนียนอยู่นานมาแล้วกิมมี่โดนน็อกได้จากชอปเปอร์ไปสเปนเลดดอยชาร์เปอร์จบอันดับที่สิบมีสี่คิวเท่านั้นแล้วทีทีโดนน็อกได้จากกอไปโอเพนแคนไม่มีที่เล่นเข้ามาตีมั่วตัวหมดเลยสิบหกเกตออกโดนเรียบร้อย เอฟ ดับเบิลยู จบอันดับเก้า
ไม่มีที่เล่นครับจะบอกว่าให้น้ำข้ามมาจากด้านล่างคุณเฟรมครับ
สวัสดีครับอันนี้วันสุดท้ายของโปรลีกแล้ววันนี้เราจะไปดูบรรยากาศน้องๆครับเราจะสามารถได้แชมป์หรือเปล่าเราไปดูกันครับ
เมียว่าไงส่วนตัวเนี่ย
ผมว่าแชมป์อ่ะได้อยู่เพราะว่าเมื่อวานอ่ะมันเราก็ไม่ได้ว่าเล่นแย่แต่แค่แบบพลาดเหมือนอารมณ์เหมือนว่าคนแบบไม่ค่อยเน้นอ่ะเหมือนว่าเหมือนแบบน้องๆก็สบายๆแล้วอ่ะมันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดได้แต่ถ้าวันนี้เหมือนเมื่อคืนอ่ะผมคุยกับน้องๆว่าเฮ้ยวันนี้ขอเน้นๆลองเน้นๆดูดิว่ามันจะเล่นดีทุกเกมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่แซนฮอกเนี่ยเอาออกได้ปะ ไม่เอาเลยอ่ะ <laughs> แซนฮอกนี่ศูนย์แต้มตลอด
วันนี้เป็นไงบ้างบอกคนดูหน่อยดิ
ก็มั่นใจไหมวันนี้ก็ อมพาราบอยเข้าสิงแต่ไม่ได้เข้าสิง เอ็ม โฟร์ นะเข้าสิง เอ็ม สิบหก เอ็ม โฟร์ ยิงไม่โดนเลย
คุณนูซี่ครับ วันนี้คุณจะเอาจริงได้ไหมครับ
ถ้าผมไม่ยิงก็ไม่มีใครยิงนะ
อันนี้คุณเปิดแล้วใช่ไหม
ไม่อยากยิงเยอะไงเดี๋ยวโดนคนดูด่า
จะเอาแชมป์หรือเปล่าถามแค่ละจะเอาแชมป์หรือเปล่า
ผมจะเอาแชมป์แค่นั้นผมไม่ได้อยากเอา วี วี ผมจะเอาแชมป์
ทำได้วันนี้เอาจริงไม่ไหวละ
แล้วเมื่อวานนะ
เมื่อวานต่อให้ ให้คนอื่นเขาขึ้นหัวตารางบ้าง
เจ็บนอนของแท้ดูนับฟันยิ่งปากดีขึ้นเรื่อยๆคุณโลแกนรู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้
ผมบอกเลยว่าวันนี้เจอผมแค่นั้นแหละไอ้พวกไอ้พวกที่ยิงผมไว้เมื่อวานแล้วทำเป็นตะโกนแบบ เจอกูวันนี้แค่นั้นแหละ
แพ้อะไรขนาดนั้นวันนี้มาเวียเก้าร้าวหนุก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 คนดูชอบ
อย่างดีครับบางเกิดไม่ได้ข้ามมาแต่อินฟินิตี้แต่ดูไม่ว่านี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนตดักลูกนี้จำหน้าต่างได้ไหมว่าหน้าต่างอยู่ไหนครับทำดี ดูสิ ดูซีไหลมาบ้านไกลครับแล้วเรียบร้อยครับโลแกนเก็บ เอฟ สิบหกเกมครับจบ สิบสี่ ครับ เอ ดับเบิลยู
โอ้เดี๋ยวสิบสามทีท่านผู้ชมมาตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดครับผมแล้วโฟเปิดน้อง บี อาร์ ยู ได้โอ้โหเต็มเน้นบวกคะแนนแล้วฮะท่านผู้ชม
ครับหนึ่งเหมือนกันข้างล่างเต็มแล้วเนตข้ามมาโลแกน โลแกนมุมไกลแล้วเนตข้ามบ้านมาคำดีปามุมล่างล็อกไปหนึ่งแล้วแล้วคือชั้นสอง
เลย
เคนนี่เก็บคอตดีมาดูซี่ครับเคนทำดีเหมือนกัน แล้วเคนนี่ปีนข้ามบ้านมาพอลูกสองแม่หน่อยมันรับปาดเข้ามาเอ้าตบต่อจากมีล่ามั่นใจเลยตอนนี้
วงไปไหนอ่ะ
ขึ้นบนครับเข้าโ โอ้โห พิษเพสุดๆครับผู้ชมการตัดสินใจเร็วจังหวะนี้ครับ
อ๋อนะตรงนี้วางเกิดโดนเขาขึ้นมาสี่ต่อสอง
ผู้จังหวะ เคนนี่วิ่งใส่ครับดอกถอดจากมีล่าเลยแน่ตอนนั้นผู้ชมฮะ วูบเดียวหาย โอ้โหบ้านเต็มที่ปลายขวาโพผู้ชมครับ ไม่เล่นนะครับจริงๆตอนแรกบอกว่าบ้านขวาไปไม่ว่าง บ้านดูสิ
แล้วดูเมล่าสามเกมนี้จากเกมไปสามคิวอินฟินจะบอกนั้นลั่นเกมท้าย
แล้วเต็ม
เอาแชมป์เหรอ
เจ้าเกอร์ไปหนึ่งครับไอซ์ครับไปเจ้าเกอร์มาแล้วโลแกนครับเกมความดีไป สี่ต่อ
ยังไม่เห็นวงนะ
ขวาโพแล้วคุณเฟรม ฮึ่มนี้เรียบร้อยยังไม่จบแล้วดูครับจะขึ้นไปได้นับนับเรียบร้อยบางเกิด
อินฟินหมูออกมาขยับออกมาตัดทางด้านจีนายได้ครับผมช็อตนี้แล้วจะเนตยัดเลย
แล้วเนตลูกนี้จากกอตนี่บาชิงรถไม่โดน ทำไม่ได้ เหลือเป็นสี่ทีตอนนี้ก็ต้องฝั่งตัวโซนครับเก็บโลแกนน็อกไป แวมไพร์หรือจะปิดไก่นะอู้มีล่าชุดเดียวครับดีพีเข้าหัวสโตนไป
ทิ้งเลย แล้วซ้ำ โอ้อินฟินวันนี้สี่เกมเล่นไม่ดีมาทั้งวันเกมสุดท้ายกำลังจะได้ไก่ครับ เตะมาเรียบร้อยโอนิกโดยอินฟินปิดสิบสามคิวไปแล้ว สามทีมครับ
เอา คอ คอรอแน่ตรงนั้นรอคอ ลาวี
ถ้าแบบนี้แล้วเนี่ย ตารางคะแนนคร่าวๆคือแวมไพร์ได้ไปนะครับ
คุณยิ้มอะไร
แวมไพร์ได้ไปแต่อีกหนึ่งทีมาเอ็มเอสซีหรือเต็ม
อ๋อว่าเต็ม
นั่นเอง
มาดูจังหวะนี้ครับตอนนี้ โอ้โหครับเยี่ยวจะลาดเลยผมอะ
อู้ออนละวันนี้บุรีรัมย์นะ
เปิดเปิดเข้า
สองเกมท้ายนะ
เปิดหมวดนะ
พักไปเกมหนึ่งไง
ทำไมไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่
มันไม่ได้มันยังไม่เข้ามือไง
วันแรกนะ แข่งสักสี่สิบเกมไหม มาดูขึ้นสะโกบมามีล่ากดใส่ทางด้านขวาอยู่แล้วบุรีรัมย์จบอันดับสามจมครับแล้วสามต่อสามไปได้อินฟินกับแวมไพร์ส่งแวมไพร์ไปสี่
ใช่ครับผมแต่แวมไพร์น่าจะการันตีแล้วตรงนี้แล้วโตโดนเปิดหัวไปก่อนจากเมล่าโอ้สองคู่นี้นี่ต้องบอกว่ายิงกันมันแล้วโดนอีกหนึ่งเป็นเมล่าครับ
กับมีล่าเปิดไปหนึ่ง เหลือเวฟคนเดียวเจ้าเวฟหนึ่งต่อสามร้อย
เรียบร้อย The Infinity
ดีอินฟินิตี้ โอ้โหเอาละดิ เอาละดิ ผมมองข้ามซีนนี้ไปเลยครับ
โอ้ไปดูฮะ
ว่า ตารางคะแนนในเกมนี้ครับ wrap up กัน let's go ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนคือ
แชมเปี้ยนเป็น The
The Infinity เฮ้ยเกมสุดท้ายเหรอวะ
Infinity ว่าแล้วใช่ไง
โอ้โห
เฮ้ยดราม่าถึงแชมป์นะผู้ชมไม่ใช่แค่ตั๋ว
ปีนี้ดูด้วยใครเป็น เอ็ม วี พี ครับ
ผมว่าคะแนนไม่ข่มไม่เกินสิบ
ใครไม่รู้แหละ เฮ้ย คือก่อนหน้านี้ทีมอื่นนำอยู่นะ
เฟสนำยาวๆมาเลย
ผมถามยิงเถอะว่า
แต่โอนิกอะ ได้ที่สองก่อนเกมนี้แซงอินฟินไปด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เว้ย
เฮ้ย
เกินไป
เฮ้ย ดีฟิตี้ครับแม่โลแกนก็ซันนี่ครับนูซี่มีล่าเนียเอ็กคอฟเฟสครับ โอ้โห The Six Miracle ประจำปีนี้ผู้ชมฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
โอ้จากเงียบๆคุณเนี่ยเสียงดังนะคุณเฟรม
ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโทษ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  เอาโหมาเบียดแซงอย่างนี้ปีนี้ได้ว่าสองแชมป์ดิใช่วะไม่ มาแล้วครับ ขอให้บอกว่าเส้นทางสู่ พี เอ็ม จี ซี ครับ
อินฟินไป global
พี ตี้ครับไปรอที่ global แล้ว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสามคะแนนขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ The Infinity ด้วยครับผมครับ
กัปตันเนี่ยครับรู้สึกไงบ้างครับกับลูกทีม
ดีใจครับดีใจมากครับไม่เสียแรงเลยที่ผมไม่ลงแค่นั้นแหละ
ตื้นตันไหมครับตื้นตันไหม
ตื้นตันตื้นตันตื้นตันจนร้องไห้ไม่ออกอ่ะ
ที่
คือมันอยากร้องนะแบบมันแบบขนลุกหมดเลยเว้ย
Infinity คุณเป็นแชมป์ประเทศ รู้ไหมครับว่าตอนเกมสุดท้ายที่เราได้แชมป์เนี่ยเราได้ไก่แล้วตอนแบบจบเกมปุ๊บเราเป็นแชมป์ประเทศแน่นอน
ตอนแรกเราลุ้นก่อนเราบอกจะลุ้นแต่พอเราคำนวณปุ๊บแชมป์ประเทศเราก็เลยเฮอีกรอบเฮสองรอบ
อ่า อ่าเฮสองรอบด้วยแล้วก็แสดงความยินดีกับทางด้าน Infinity ด้วยนะครับนะครับผมนี่นะฮะได้ถ้วยนะฮะแชมป์ประเทศไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวสู้กันต่อนะฮะในการแข่งขันรอบ
ครับผม ครับ
ซี ที่จะถึงนี้แต่ว่าเราเนี่ยได้ตั๋วไป
ครับ
พี เอ็ม จี ซี ด้วยโอ้ตบมืออีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับอืม
โอ้โห
ขอบคุณครับ นิดนึง
เอาทุกอย่างตอนนี้ฮะอินฟิน
ครับ
เออเห็นถ้วยนี้ไหมครับ เห็นถ้วยนี้ไหมรอบที่แล้วผมได้ถ้วยนี้นะ รอบนี้ผมได้ถ้วยไทย รอบ เดี๋ยวรอบหน้าก็ถ้วยสี่ครับ แล้วก็
แล้วก็ถ้วยโลก
แล้วก็ถ้วยโลก
เออ นี่
แต่แต่พยายาม
พูดดีว่ะน้อง
นิดนึงครับน้อง
จะพยายามนะครับจะพยายาม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเชียร์จากทุกๆคนด้วยนะครับ ก็มีผลต่อเรามากจริงครับ ทั้งเรื่องแบบสภาพจิตใจแล้วก็เอ่อเรื่องภายในทีมด้วยครับ ก็ช่วยเราได้เยอะเลยครับสำหรับกำลังใจจากคนดูครับ ขอบคุณกำลังใจจากคนดูครับ
ขอบคุณครับ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราในรอบซีแล้วก็ในรอบโลกด้วยนะครับพวกผมจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะให้ประเทศไทยกลับมาเป็นโนหนึ่งให้ได้ครับ
คิดยังไงกับคนเนี่ยครับน้องเฮง
อ๋อไม่ทำเหี้ยเลยครับเอายอกยอก
พูดแรงเกินพูดแรงเกิน
ให้กำลังใจอยู่ข้างหลังคอยผลักดันน้องๆ
เป็นสมองเป็นสมองอีกสมองหนึ่ง
คือเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ดี
ใช่เป็นสิ่งที่ดี
กวงๆอ่ะ
มาแล้ว จุบนิ้วหน่อยวะน้องเยี่ยของจริงของจริง
มึงชูนิ้วเนี่ยเออนิ้วนิ้วนิ้วต้องมีนิ้ว
หนึ่งอ่ะ
โนหนึ่ง
เฮ้ย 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 เกินไป เฮ้ย
มาแล้วน้องเยี่ยท็อปหนึ่งครับ เอาว่าเอาว่าเยี่ยแอ๊กเหรอวะ เยลโล่
เฮ้ยทุกคน ดีใจไหม
ดีใจครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ก็เหนื่อยอ่ะคือก็เหนื่อยตั้งแต่แรกอ่ะตัวผมเองอ่ะเหนื่อยแล้วก็แบบได้ส่งอะไรไปหลายๆอย่างจนแบบถึงทุกวันนี้คือมันรู้สึกว่าแบบภูมิใจอ่ะถึงผมไม่ได้เล่นเองอ่ะแต่เหมือนว่าแบบจิตวิญญาณของผมอ่ะก็แบบไม่รู้อ่ะมันบอกไม่ถูก
ลุคสกายวอล์กเกอร์
อ่ะเฮงเฮงความรู้สึก
ก็ดีใจกับเพื่อนๆอยู่ครับ จริง ๆ มันก็ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละเพื่อนๆอยากได้แต่ผมว่าเฉยๆแต่ผมก็ทำเต็มที่เพื่อแบบเอาถ้วยนี้มาให้เพื่อนๆให้ได้ครับดีใจแทนเพื่อนๆทุกคน
ก็ดีใจครับเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างคาดหวังไว้ในซีซั่นนี้ว่าอยากได้ถ้วยลีกของลีกไทยอะไรเงี้ยเพราะแบบเคยได้ในถ้วยของซีลีกมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็เหมือนกันครับเหมือนซันนี่ก็คาดคาดหวังไว้ว่าจะจบแชมป์ได้พูดตั้งแต่แรกถามน้องว่าคิดว่าเราจะจบแชมป์ประเทศได้เปล่าวะอะไรเงี้ยก็ถามหมดทุกคน
พูดกันตลอด
ใช่ก็เล่นเต็มที่ก็สมดังที่หวังไว้ก็รู้สึกดีใจมาก
ก็ถ้วยนี้สำหรับผมมันสำคัญมากเพราะ ผมเคยได้ยินคนบอกว่ารอบซีมันง่ายครับอารมณ์เหมือนว่ามึงแชมป์รอบไทยให้กูดูดิผมก็เลยแบบอยากได้ถ้วยนี้เพื่อโชว์ว่าเราทั้งแชมป์ซีได้ทั้งแชมป์ประเทศได้เออมันมันมันไม่ได้ง่ายที่คิด